สวัสดีครับ คนบ้าปลูกต้นไม้ครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ต้นมะเกลือนะครับเพื่อนๆต้นมะเกลือต้นนี้นะครับ เกิดตามธรรมชาตินะครับ อาอายุนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ที่ประมาณ อ่ะเอาตรงๆนะผมเกิดมาก็เจอเขาแล้วนะครับแต่ตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมเกิดมาตอนนั้นมันเป็นต้นเดียวนะ แต่ตอนนี้คือพอต้นที่มันเป็นต้นเดียวที่มันตุยไปนะครับมันกลับกลายเป็นว่า มันเกิดเป็นแขนงขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ เกิดแขนงขึ้นมาใหม่นี้อันนี้ประมาณยี่สิบห้าปีแล้วนะแขนงพวกนี้นะ เออมันอยู่อ่าเกิดอยู่บนนะครับเป็นจอมเขาเรียกว่าจอมจอมเป็นโพนอ่ะคล้ายๆจอมปลวกนะครับแต่มันก็จะมีอ่าเป็นเป็นเป็นปลวกอยู่ด้วยนะครับนะเป็นจอมปลวกนะครับอยู่ในสวนป่านะครับ นี่ครับความให้ดูใบก่อนนะใบมะเกลือนะครับก็หลายคนคงจะรู้อยู่นะครับเป็นสรรพคุณของต้นมะเกลือนะครับเพื่อนๆมันมีอะไรบ้างก็เป็นอ่าในการช่วยขับถ่ายพยาธิอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆนี่ต้นนี้ความสูงประมาณยี่สิบห้าเมตรนะ <laughs> สูงมากนะครับนี่ต้นมะเกลือแต่อ่าลูกมันนะครับมันมันหล่นลงไปหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นมันมีใบขึ้นมาใหม่เฉยเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆเนาะ ดูเดี๋ยวผมจะมาเพิ่นมานับดูว่ามันแตกออกเป็นแขนงนะกี่ต้นนะอันนี้ในสวนผมนะที่แรกว่าจะ ตัดออกนะครับแต่ นะครับด้วยลักษณะของเขาบอกว่าไม้มะเกลือนะครับเป็นไม้เนื้อดำนะครับไม้เนื้อดำที่ มีราคาค่อนข้างแพงด้วยนะครับเพื่อนๆ คืออ่าช่างนะครับเขานิยมเอาแบบไป แกะสลักเป็นไม้มงคลนะครับบางที่ก็เอาไปแกะเป็น พระนะครับอืมเป็นสิ่งของมงคลนะครับแกะสลักซึ่งลักษณะของเนื้อไม้มะเกลือนะครับเพื่อนๆจะเป็นไม้ที่มีลักษณะที่เป็นเนื้อไม้แก่นไม้สีดำเมี่ยมนะครับถ้าโดนแบบ แลกเกอร์อะไรพวกนี้ที่เราทาไปมันจะ ดำมันเลยนะครับนี่เดี๋ยวนะผมจะลองนับดูดูดูมือผมนะครับนี่ อันนี้เป็นแค่เป็นแค่กิ่งหนึ่งนะครับ เออเป็นแค่กิ่งหนึ่งนะครับ ดูผมจะนับ หนึ่งตัวนี้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแขนงครับเพื่อนๆอืมนี่ดูดู ใหญ่มากเลยนะ อืมถ้ามีคนมา ซื้อนี่ผมขายเลยนะเนี่ย <laughs> เออดูดิ อืมต้นใหญ่มากเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนนะมัน อ่ามันเป็นต้นเดียวนะครับ เนี่ยผมว่าผมจะ แต่งกิ่งหนึ่งที่จริงอ่ะทำเป็นอ่าบ้านต้นไม้ยังได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราไปแต่งกิ่งข้างบน ดีๆนะ อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเถิบออกใกล้ๆไกลๆก่อน นี่นะ นี่นะ ดูดิ เดี๋ยวซูมให้บนถึงข้างบนก่อน ดูดิมันสูงมากเลยนะครับ ที่จริงสูงมากก็ไม่ดีนะที่จริงมันต้องตัด ประมาณกับยี่สิบห้าเมตรได้ต้นนี้อืมซึ่งต้นหนึ่งก็มีอยู่นับแล้วเมื่อกี้มีแปดแขนงใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่บนจอมปลวกนะ อืมอยู่ในข้างละข้าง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 หลังนั่นก็จะเป็นสวนป่าพยุงผมนะสามไร่นะครับอืม ก็มีต้นสักด้วยนะอืม ก็ว่าที่แรกว่าจะตัดออกกันแหละเออเอาไปเอามาก็อะ เอาไว้มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์ไว้เนาะอืมหายากแล้วกัน นี่สวยมากเลย อืมหมายถึงว่าต้นมันสวยนะ แล้วก็จะมีต้นอันนี้ต้นอะไรไม่รู้นี่อยู่ข้างๆกันเนาะ อยู่ข้างๆกันไม่รู้ว่าต้นอะไร อืมมันเป็นอยู่บนจอมปลวก อืมแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มีเถาวัลย์ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นไม้ เป็นเครือไม้นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน ที่แบบนี่มันขึ้น นี่ เป็นคล้ายๆงูเลยเนาะ ธรรมชาติสรรสร้างนี่ไก่ขึ้นมากินปลวก <laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ดูดิ สวยงามเลยนะครับมันเป็นเครือไม้นะ อืมขึ้นไปสูงๆครับสูงมากเลยนะ ทำที่จริงอ่ะทำเป็นอ่าบ้านต้นไม้นี่สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆไม้มะเกลือผมเข้าไปดูใน อ่า YouTube เนาะก็มาเกี่ยวกับไม้มะเกลือนะครับเขาบอกว่าเป็นไม้เนื้อดำนะครับที่แบบ มีราคาแพง มากๆเลยนะครับเนี่ยนี่นี่เห็นลูกมันแล้วครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ดูลูกมันนี่ เนี่ยครับลักษณะลูกมัน เนี่ยมันไม่ซูมนี่ครับ ลูกมะเกลือครับมีลักษณะที่แบบขมๆเลยนะครับเนี่ย ขับพยาธิได้แบบสุดยอดเลย ดูไก่ผม มันก็จะมาหากินปลวกนะครับเพื่อนๆนี่ มาหากินปลวกใต้ จอมปลวกใกล้ๆใต้ต้นไม้นะ นี่ ไก่หูขาว นี่ครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อน ต้นมะเกลือ นะครับ เกือบตัดออกไปแล้วนะครับที่จริงอ่า อ่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะลูก ลูกลูกแบบนี้ครับถ้ามันหล่นลงมาครับมันก็จะขึ้นเป็นต้นกล้าอีกหลายต้นนะครับอืม นะแต่ ถ้าเราแบบเพาะก็คือคงจะได้นะครับแต่คือคนก็คือไม่นิยม ไม่นิยมปลูกกันนะครับอืมไม่ไม่ค่อยนิยมที่จะปลูกกัน อืมเพราะว่า อ่ามัน ก็คล้ายๆว่ามัน มันแพงจริงแต่คนไม่ค่อยรู้จักไงอืมไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยนิยมที่จะปลูกกัน ดูไก่ สวยงามนะครับเนี่ย ดูดิ นี่ครับผมก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะไม้มะเกลือ ดูดิสูงมากเลย นะครับ มันสูงเกินไปแล้วเนี่ยที่จริงจะให้ จ้างคนนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรนะมา มาตัด ตัดลงประมาณครึ่งหนึ่งไม่ให้มันขึ้นสูงเกินบางทีมันอันตรายเนาะเวลาเวลาแบบ ลมฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ย ให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยแต่งแต่งกิ่งเอานะครับนี่เพราะว่ามันใกล้ใกล้สวนป่าเราอยู่ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆไม้มะเกลือไม้เนื้อดำราคาแพงไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากเดี๋ยวผมก็จะพยายามอัปเดตนะครับไม้ป่าที่ ปลูกในสวนนะครับเดี๋ยวผมมันก็มีหลาย หลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปคลิปหน้านะครับเพื่อนมันจะมีต้น มะค่าแต้นะเดี๋ยวซูมให้ดูไกลๆก่อน อันนะครับเขาเรียกว่ามะค่าโมงเออมะค่าโมงใช่มะค่าแต้ต้นนั้นก็คือ สามสิบปีนะครับ เอ้ยไม่ใช่สามสิบปีสี่สิบปี ประมาณนี้ผมเกิดมาก็คือเจอแล้วนะครับเดี๋ยว อ่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูแล้วว่าต้นมะค่าโมงนะครับสี่สิบปีมันโตขนาดไหนแล้วนะครับบางทีต้นไม้นะถ้าเราอยากจะเอาเนื้อมันเนื้อไม้มันมาใช้เนาะ ถ้าเราทิ้งไว้ระยะเวลานานมันก็จะผุพังนะครับแบบคล้ายๆว่าเขาแก่ตัวเขาไปแล้วเนาะมันเกินมันเกินมันแล้วนะอืมอายุก็จะอยู่ประมาณสามสิบกว่าปีกับสี่สิบ ปีเนี่ยพอดีเอามาสสามารถที่จะเอามาใช้งานได้ นะครับผมนะผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ